โอ้ย ปวดหลังจังเลยอ่ะ วันนี้ทำงาน โอ ที อ่ะ ต้องล่วงเวลา นี่ยังไม่เสร็จเลยเนี่ยทุกคน คือพี่ต้องทำงานต่ออีกเนี่ย ในเกมนี้ที่มีชื่อว่า OVERTime อะครับ เรื่องราวของพนักงานที่จะต้องทำงานล่วงเวลาจนดึกจนดื่น แต่ว่าทำงานไม่พอยังต้องเจอเรื่องสุดหลอนอีกอ่ะ แต่ว่ามันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาอยู่ล่วงเวลาพร้อมๆกันแล้วกันนะ คืนนี้อาจจะดึกสักหน่อย แต่ว่าทางที่ดีทุกคนก็ควรจะหาแว่นตามาสวมด้วย เพราะว่าการทำงานดึกๆ จ้องสายตา จ้องแว่นตา จ้องอะไรของคุณเนี่ย ห้า สี่ สาม สอง หรือว่าจะต้องจ้องคอมเป็นเวลานานๆเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณปวดตาได้นะครับ แว่นตาที่พี่แนะนำเวลาพี่ใส่ทำงานเสมอเลยก็จะเป็นแว่นตัวนี้เลยนะครับ OPHTUS นั่นเองนะครับ แว่นกรองแสงคุณภาพดีที่เวลาจ้องคอมนานๆทำ โอ ที เจอแสงสีฟ้าเยอะๆ แว่นตัวนี้ทำให้เราใช้สายตาได้นานขึ้น ถนอมสายตาเรามากขึ้น ตาของเราจะอยู่กับเราไปอีกนานแสนนาน ต่อให้ต้อง โอ ที ล่วงเวลาไปทั้งสัปดาห์คุณก็ยังอยู่ไหวนะ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะ แล้วบอกว่าพนักงานที่ชื่อนัทปิ่นโตแนะนำมานะครับ ลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลย เอาล่ะ พักเบรกกันพอแล้ว ทำงานต่อดีกว่านะ ครับเจ้านายครับผม ผมจะทำให้เสร็จภายในคืนนี้แหละฮะ ไหนดูดิ โอ้ จอ เนี่ย จอคอมแสงสีฟ้า โอ้ย ทำไมใช้กราฟสีฟ้าเนี่ย มันปวดตานะเนี่ย โทรศัพท์เข้าอ่ะ รับสายหน่อย สวัสดีนี่แกรี่นะอ่าฮะ มี มีสายเข้ามาครับ โอเค แกรี่โทรมา แกรี่บอกว่าฉันโทรมาเพื่อเตือนนายนะว่านายจะมีประชุมอีกสิบห้านาทีอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องอะไรสำคัญหรอกนะ ไม่มีอะไรแย่ๆ ฉันสัญญานะ เราแค่จะคุยกันนิดนึง โอเคป่ะ แต่อย่ามาสายนะ เข้าใจไหม แกรี่น่าจะเป็นเหมือนหัวหน้าเราป่ะวะ นี่นายอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเนี่ยฮะ เราก็ตอบไปว่า yes ครับ โอ้ <laughs> นึกว่านายเนี่ยกำลังหลอกผีฮาโลวีนฉันซะอีก แต่พนักงานที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างนายคงไม่ทำอะไรที่แบบว่ามาหลอกผีฮาโลวีนกันตามกฎ เอช อาร์ ของเราอะบริษัทเรามีกฎว่าอย่ามาหลอกผีฮาโลวีนใช่ไหม ห้ามทำแบบนั้น ฉันหวังว่านายคงไม่ทำนะ เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นฉัน ใช้เวลาของนายมากเกินไปละ อีกสิบห้านาที อย่าลืมมาประชุมเข้าใจไหม ห้ามสายด้วยล่ะ บาย เราก็เลยวางสาย โอเค สิบห้านาทีมีประชุมครับ เราต้องรีบปั่นงานแล้ว ไม่รู้ว่าต้องเตรียมอะไรในการประชุมหรือเปล่าครับ เอ่อ หน้าที่ก็คือต้อง เตรียมเข้าประชุมนะ เอ่อ การจะเข้าประชุมนะครับ motivation นี่คือโปสเตอร์ที่ทาง เอช อาร์ เนี่ยได้เอามาแปะไว้บนโต๊ะเรา กูทำงานอยู่กลางอากาศแล้วเนี่ย ไปดูซะหน่อยเพื่อนๆเราแต่ละคน กดคุยได้ครับ คุยกับ ไมเคิล ไมเคิล with a C นะครับ เออ ทำไมฉันไม่ดูกราฟนี้ให้มันแบบกลับหัวกลับหางทีวะ ดูแบบนี้แม่งแปลกๆว่ะ อืม ก็จริงทำไมมึงไม่ดูแบบ มันมันมันกราฟมันกลับหัววะ ไม่นะ ต่างคนต่างก็ยังทำงานนะ ทุกคนแบบขยันขันแข็งมาก นี่หรือเปล่าห้องประชุมของแกรี่ หัวหน้าเราครับ เรากำลังจะเอื้อมมือไปเปิดประตูนั่น แต่ไม่ว่าจะเปิดดึงแรงแค่ไหนมันก็ไม่เปิดให้เราเลย แถมข้างในนั่นก็ไม่มีทีท่าว่าจะสนใจเราด้วย เออ หรือว่าบางทีเราไม่ไม่ควรจะเข้าไปข้างในกันแน่นะ หรือจะพยายามต่อไปก็ได้แล้วแต่พยายามทีนึง ไม่ได้ อ้าว แล้วมึงเรียกกูประชุมแต่มึงไม่เปิดประตูห้องให้กู มึงเป็นคนแบบอีหยังวะ เพื่อนครับ Derek Derek นี่นายเคยลองกินของพวกนี้ไหมอ่ะเนี่ยเจ้านายฉันบอกว่าให้ลองกินอาหารแบบนี้ดูกินแล้วจะฉลาด เราตอบได้สามแบบ แบบแรกคือ เออมันดูดีนี่เพื่อน เดี๋ยวฉันต้องรีบไปละ แบบที่สองคือกลิ่นดูดีเลยนะ ขอกินบ้างสักช้อนหนึ่งได้ไหม อย่างที่สามคือ มันอาหารหมาหรือเปล่าวะนั่นน่ะเพื่อน เออ นั่นมันอาหารหมานี่ ทำไมมึงแดกอาหารหมา เราเลยบอกไปว่านั่นอาหารหมา เอ้า หัวหน้ามันบอกให้กินอาหารหมาครับ ไม่นะ จริงเหรอ มันเป็นแค่แบรนด์หรือเปล่า เหมือนแบบหมามันเป็นตัวแทนของการแบบออกกำลังกายสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ย มันก็แค่แบรนด์เพื่อน นายทำไม <laughs> แล้วมันก็จุดๆๆครับ เงียบ โอ้ โอ้ พระเจ้าช่วย โอ้ เพื่อน เออ อาหารหมาครับที่มึงแดกอยู่อะ เอ๊ะ เดี๋ยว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 มีของ แล้วกูเข้าไปประชุมไม่ได้เนี่ย แจ็คสันครับ เฮ้ย นาย เพื่อน นายคือคนที่ให้ฉันยืม ยู เอส บี เมื่อวานนี่หว่า นายบอกว่าฉันจะสามารถเล่น Counter Strike จี โอ ได้ แบบไม่ต้องลง Steam อ่ะ ฉันก็เลยเสียบมันเข้าไป แล้วดูดิ จอฟ้าเลย ทำไมมึงทำอย่างนี้กับกูวะ เราก็เลยบอกไปว่า นายไม่ควรจะเสียบ ยู เอส บี มั่วๆเข้าไปในเครื่องของบริษัทนะ ไม่ต้องมาสอนฉัน ฉันรู้ว่าฉันจะทำยังไงกับเรื่องนี้ มี quest เสริมด้วยนะ ให้ไปคุยกับโจไซอานะครับ ซึ่งเป็นฝ่าย ไอ ที ให้มาแก้คอมให้ตาหมอนี่ด้วย โอ้เกมนี้มี quest ย่อยด้วยนะ แปลกดีว่ะ แล้วโจไซอาคือคนไหนวะ กูว่าเข้า meeting ไม่ได้เนี่ย ไปดูด้านนี้ก่อน โจไซอา คนไหน คนนี้ป่ะ Spreadsheet Guy เป็นคนที่มีหน้าที่ในการพิมพ์เอกสาร เนี่ยโจไซอาครับ นั่งเล่นเกมซะด้วย เฮ้ยเพื่อนว่าไงวะ เราบอกไปเลยครับว่า นี่นายไปเอา ยู เอส บี ที่มีไวรัสส่งให้แจ็คสันเมื่อวานนี้บอกว่าเพื่อน ฮะเขาพูดอะไรเกี่ยวกับ ซี เอ ซี เอส จี โอ สักอย่างแล้วคอมพิวเตอร์เขาก็พังอ่ะ เฮ้อใช่ฉันเองอ่ะ มันก็เป็นแค่การแกล้งฮาโลวีนไงเพื่อน ระหว่างเพื่อนร่วมงานกันอ่ะ เออ แล้วโจไซอาก็เงียบไปครับ ก็เจ้านั่นมันชอบกวนนายไม่ใช่หรือไง นี่ นายควรจะเอา ยู เอส บี นั่นไปเสียบคอมนายเหมือนกันนะ เราก็เลยบอกว่า ไม่ กูไม่ทำ โอ้เพื่อน เราควรจะให้บริษัทนี้มีบรรยากาศของความสนุกสนานอยู่ว่าเพื่อนร่วมงานกันอย่างนี้ใช่ไหมนายไปซ่อมคอมให้แจ็คสันไป เขาเป็นพนักงานฝ่ายไอทีไม่ใช่เหรอ ทำไมเขาไม่แก้เองอะ นี่ฟังนะ นายกำลังรบกวนฉันจากงานสำคัญใช่ไหม ออกไปจากโต๊ะของฉันได้แล้ว งานสำคัญอะไรของมึง มึงนั่งเล่นเกมอยู่อี บริษัทนี้มันอะไรวะเนี่ย อีกสิบห้านาทีเนี่ย กูไปประชุมทันไหมเนี่ย มีคนกำลังพักเบรกอยู่ตรงนี้ครับ ทางที่ดีอย่าไปกวนเขาดีกว่า กูจะเข้าประชุมยังไงวะเนี่ย มีลิฟต์ด้วย เราลงบันไดฉุกเฉินไป ไม่ กูต้องไปไหนเนี่ย อ๋อ ประชุมห้องชั้น จี หนึ่ง จี หนึ่ง นี่ปะ Logistics and Internal ปะ เฮ้อ ออฟฟิศนี่มันเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ ทั้งข้างบนข้างล่าง แล้วทุกคนหายไปไหนหมดเนี่ย หรือว่า เขาไปพักกันหมดเลย นี่ลงใหม่ชั้นหนึ่งแล้วนะ แต่ทำไมไม่มีคนครับ เกิดอะไรขึ้น ก็กฎบริษัทนี้ มีกฎว่าห้ามแกล้งฮาโลวีนกันด้วยนะครับ แบบห้ามแพร้งห้ามแกล้งกัน นี่คือที่ที่ควรจะมีการประชุมสินะ แต่ทำไมถึงไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ นี่ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าฉันจำเวลาผิด เดินเข้าไปดูซะหน่อย ไม่มีอะไรเลยครับ Check the time ไปดูเวลาสิ นาฬิกา เมื่อกี้ตอนเราดูเนี่ยประมาณเลขเก้าเลขสิบนะครับ ก็มาถูกเวลาแล้วนี่นา You are on the เฮ้ย เอ๊ะ ทำไมมีเลือดอ่ะ เฮ้ย แจ็คแบ็ค ใช่เหรอ เดี๋ยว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 เมื่อกี้มีเลือดโผล่ขึ้นมาครับ เมื่อกี้มันอะไรอ่ะ ทำงานมากไปปะเนี่ย ฉันสาบานได้เลยว่าฉันเห็นนะเมื่อกี้เนี้ย สงสัยฉันจะเครียดมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ฉันว่าฉันควรกลับไปที่ ออฟฟิศฉันเลยดีกว่า อยู่ที่นี่ไปก็ อ๋อใช่มึงควรกลับออฟฟิศแล้วถ้าทรงนี้คือ หลอนและไอ้เหี้ย อะ มีผู้หญิงมาพักตรงนี้ครับ ฉันมาพักนะถ้าหากว่านายต้องการอะไรก็ เดี๋ยวฉันจะกลับไปที่โต๊ะอีกสิบห้านาทีแล้วกันนะ โอ้โทษทีนายไม่ได้มาจากแผนกของฉันเลยนี่นาก็เลยถามว่ามีทุกอย่างเอ้ยทุกอย่างโอเคหรือเปล่านะครับพอเธอบอกว่าหลังๆมานี้มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้น ไม่รู้สิฉันรู้สึกแปลกๆวันนี้ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่า ฉันก็ หยุดความคิดนี้ไม่ได้เลยฉันว่าบางอย่างแปลกๆมันก็แค่เอ่อ ดูแลตัวเองด้วยแล้วกันนะ โอเคไหม เออ กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เรากลับเข้าแผนกเราแต่ว่า เดี๋ยวก่อนนะฉันรู้สึกแปลกๆอีกแล้วอ้าว อีผู้หญิงไปไหนแล้วเนี่ยกลับออฟฟิศไหม กลับดิ เกมนี้มันอะไรวะเนี่ย อันนี้ก็ยังจอฟ้าอยู่นี่ ครั้งนี้นายกับโจไซอาเนี่ยทำมากเกินไปแล้วนะ สักวันหนึ่งต้องมีคนเจ็บตัวแน่ เราได้ถามว่า พูดเรื่องอะไรอ่ะ แจ็คสันก็เลยบอกว่าจุดๆๆครับ ดูเหมือนว่าเขาจะเมินเรานะครับแล้วก็ อยู่เงียบๆอย่างนั้น เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมอ่ะ มึงทำอะไรเนี่ย อ้าวเฮ้ยทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะนายโอเคปะเนี่ย หรือว่าไอ้ตาแจ็คตาแจ็คสันยังทำให้นายมีปัญหาอีกเราก็เลยบอกว่าวันนี้มันแปลกๆมากเลยจริงเหรออยากคุยไหมล่ะ ฉันฟังได้หมดอะ เราก็เลยบอกว่า โนบครับไม่ดีกว่าโอเคงั้นลองดูนี่ จุดๆๆครับแล้วก็ไม่พูดที่อะไรเลยอะไรของมึงเนี่ย เราถามว่าอะไรนั่นแหละคือเสียงของการที่ฉันเคารพความเป็นส่วนตัวของนายยังไงล่ะเพราะว่าฉันก็เป็นเพื่อนที่ดีใช่ไหมล่ะก็คือกวนตีนกูอีกอยู่เงียบๆไม่พูดอะไรโต๊ะเราเหรอครับ โต๊ะเราต้องมี โต๊ะเราอยู่ไหนวะ สรุปกูเข้าไปหาหัวหน้าเราไม่ได้ด้วยนี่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  โทรศัพท์มาแล้วครับ แกรี่โทรมาครับ นี่ฉันพยายามติดต่อนายเป็นชั่วโมงแล้วนะเราก็เลยถามว่าแกรี่ทำไมถึงไม่มีใครปรากฏตัวที่ห้องประชุมเลย แกรี่ก็เลยจุดๆๆครับการประชุมอ๋อนายพูดถึงเรื่องการประชุมใช่ไหมการประชุมที่นายไม่ยอมมานะฉันอุตส่าห์โทรหานายตั้งหลายรอบแบบนี้ไม่ดีเลยนะนายเข้าใจไหมเราเลยบอกว่าเราไปที่ห้องประชุมมาแล้วแกรี่แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลย มันก็บอกว่าฉันนั่งอยู่ที่โต๊ะมาตลอดเวลาเพื่อรอนายแก้ตัวแบบนี้ ฟังไม่ขึ้นนะขอโทษนะ นายน่ะเป็นคนดีก็จริงแต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่ เกี่ยวข้องกับนายถูกไหมฉันต้องให้นายขึ้นไปคุยที่ห้อง เอช อาร์ แล้วล่ะตอนนี้เลยแล้วเขาก็วางสายไปครับมีบางอย่างแปลกๆแล้วว่ะก็เมื่อกี้กูไปห้องประชุมมาแล้วไม่เห็นมีคนเลย ให้ขึ้นไปห้อง เอช อาร์ ครับ แล้ว เอช อาร์ นี่ไปทางไหนเหอะ กดลิฟต์ครับ อะไรของแม่งวะเนี่ย เวลา จะห้าโมงนะ อะไรครับเนี่ย ออฟฟิศนี้มันอะไรวะเนี่ย ทำไมประตูมันติดอะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยโจไซอา มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย นี่ นายกำลังจะไปไหนวะเพื่อน เราก็เลยจะบอกว่า จะไปหาห้อง เอช อาร์ ครับ หรือไม่ก็บอกไปว่าไม่เกี่ยวกับมึง ไม่เกี่ยวกับมึง ฉันตามหานายอยู่นะเพื่อน เราควรจะไปด้วยกันดีกว่านะ ไอ้เหี้ยแม่งไม่ให้ไปด้วยว่ะ ทำไมวะ มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย มึงบอกให้เราไปครับ ไปข้างนอก อะไรของมึงเนี่ย ชั้น จี สอง ห้อง เอช อาร์ ครับ G บวกสอง อันนี้ G บวกหนึ่ง Human Resource เนี่ย อะไรวะเนี่ย นี่คือห้องทรัพยากรมนุษย์ เอ้ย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  เอ้ย อะไรอะ ไฟดับครับ หยิบไฟฉายขึ้นมา What the fuck วะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ Human Resource มึงแกล้งอะไรกูปะเนี่ย วิ่งตรงไปครับ เอ้า เฮ้ยทำไมประตูเบี้ยววะ เปิดไม่ได้ด้วยครับ แต่ประตูมันเอียงนะเนี่ย วิ่ง แผนก เอช อาร์ มึงไม่น่าจะ เป็นทางยาวเลยได้ขนาดนี้ครับ ประตูนั้นก็โดนบล็อกไว้ด้วยเข้าไม่ได้เช่นกัน วิ่งตรงไปจนสุดทาง ข้างหน้ามีไฟแดงๆ มีโต๊ะทำงาน Eat the competition ครับ วิ่งไปไฟแดงเลย เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โจไซอาปะเนี่ย มึงเป็นอะไรเนี่ย มึงทำอะไรเนี่ย หืม มาเจอกันแบบนี้ก็ทำตัวไม่ถูกเลยสินะ นาย นายไม่ควรมาเห็นเรื่องพวกนี้นะ แต่นายคงปฏิปต่อเรื่องถูกแล้วสินะว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะฮะ ไอ้เชี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้ เฮ้ย เพื่อน ฝันร้ายปะเนี่ย โทรศัพท์นายเนี่ยมันดังมาสักพักแล้วนะ เกือบห้านาทีแล้ว ฉันเลยมา ดูว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ นายโอเคปะเนี่ย <laughs> ดูเหมือนนายหน้าซีดเป็นไก่ต้มเลยนะ นี่นายหลับในเวลางานอย่างนั้นเหรอฮะ เราก็เลยบอกว่าฉันฝันแปลกมากครับ จริงเหรอ นายอยู่ในฝันนั้นด้วย นี่เราบอกไป โอ้ ว้าว เออ <laughs> มันก็พูดไม่ถูก เออ ก็เจ๋งดีนะ เจ๋งไปเลยอ่ะ เจ๋งสุดๆไปเลย เราก็เลยถามว่าทำไมอ่ะ เจ๋งเรื่องอะไรวะ ก็ เอิม ไว้เราค่อยคุยกันนะ นายมีประชุมกับแกรี่ในอีกสิบห้านาทีไม่ใช่เหรอ เออเออเออ ไอ้เหี้ยมีเลือดด้วย อ้าว ตกลงฝันหรืออะไรเนี่ย What the fuck แล้วกล้องกู Demo complete ครับ ขอโทษด้วยนะกล้องโยกไปตอนไหนไม่รู้คือตกใจมากเลย แต่ว่าจบลงไปแล้วครับ นั่นคือแค่ demo ด้วยนะ อย่างหลอนเลย สรุปคือมันทำหรือไม่ทำหรือยังไงเนี่ย แต่แม่งแบบ หรือตัวเราทำงานหนักจนหลอนไป อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจแต่ว่ามันทิ้งปมไว้อยู่นะครับ เป็นเกมที่กราฟิกไม่ได้แบบเลิศเลอ perfect แต่แต่ตัวละครสีหน้าการแสดงออกและบทสนทนา dialogue มันทำให้เรารู้สึกหลอนแบบไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ให้บรรยากาศค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับ ยังไงถ้าคิดเห็นไงกดไลค์กดคอมเมนต์ให้กันบ้างนะครับ อย่าลืมทำงานยาวๆหนักๆซื้อแว่น OPHTUS ไปใส่ด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ หวังว่าจะหลอนไม่มาก ก็น้อย แต่กล้องโยก ไอ้เชี่ย